ไข่พัทลุงวศูนย์ศูนย์ จากพัทลุงแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานีวยี่สิบสี่ ยี่สิบศูนย์ศูนย์เตรียมวสี่วสิบหกเหตุการณ์และนาผู้รับ พัทลุงขออนุญาตขายข้างเคียงสักครู่จากพัทลุงสิบเก้าเก้า
เวลา ยี่สิบนาฬิกา
ไข่พัทลุงพัทลุงวสี่วสิบหกเหตุการณ์และนาผู้รับ กองสืบจากพัทลุงวสองวสิบหกเลย
กองสืบวสิบหกสี่จับกุม ผิดเงื่อนไขคุมประพฤติตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงสองรายสองคน ร้อยตำรวจตรีปรีชา
พัทลุงทราบกองสืบวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาผิดเงื่อนไขคุมประพฤติตามหมายจับสองรายผู้ต้องหาสองคน ร้อยตำรวจตรีปรีชาชัยวัฒน์เป็น
ชัยวัฒน์วสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ตามหมายจับศาลจังหวัดระยองหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน จับกุมผู้ต้องหาประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาขายสลากกินแบ่งเกินกว่าราคาที่กำหนดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ร้อยตำรวจตรีศักรินทร์เปรต
พัทลุงทราบชัยวัฒน์วสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบคอมพิวเตอร์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน จับกุมผู้ต้องหาประกอบธุรกิจ สินเชื่อ โดยไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาจำหน่ายสลากกินรวบแก้ไขจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ร้อยตำรวจตรีศักรินทร์ขอเยศสนเพชร
กดนวดูสี่จับกุม ทำหมายศาลจังหวัดพัทลุงคดี ประมาท เหตุเพลิงไหม้ทำให้ เสียทรัพย์หนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคนและจับกุมพรบยาเสพติด มีไว้ในครอบครองและเสพหนึ่งรายหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนเก้าเม็ดร้อยตำรวจโทณัฐฤทธิ์
พัทลุงทราบขอเจ็ดสนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาประมาทเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและเสพสารเสพติดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนเก้าเม็ดร้อยตำรวจโทณัฐฤทธิ์คนถนนเปรต
แต่กวนนวดที่บกกีปฏิดับตัวติดพง
พัทลุงทราบคนขนุนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจธีรพงศ์ปากประยูนเปลี่ยน
ปากพยนต์จับกุมขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกิน ราคาที่กำหนดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนร้อยตำรวจโทเชษฐ์
พัทลุงทราบปากประยูนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาผู้ต้องหาจำหน่ายสลาก จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ร้อยตำรวจโทสุเชษฐ์ตามโหมดเลย
ตำรวจวสิบหกสี่จับกุมอาวุธปืนยาว ขนาดจุดสองสองหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกิน ราคา สองรายผู้ต้องหาสองคน
พัทลุงทราบตำรวจวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืน หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนยาวขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอก และจับกุมผู้ต้องหาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดสองราย ผู้ต้องหาสองคน ดาบตำรวจทศพลป่าพยอมเลย ป่าพยอมเลย
ป่าพยอมบสิบหกสี่ จับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและไอซ์ หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนพร้อมด้วยของกลาง ยาบ้าจำนวนหนึ่งเม็ดไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดศูนย์หก กรัม ดาบตำรวจวิชัยเปลี่ยน
พัทลุงทราบป่าพยอมวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอซ์หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งเม็ดไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดศูนย์หก กรัมดาบตำรวจวิชัยคงราเลย พัทลุงทราบคงราวสิบหกสี่การปกติดาบตำรวจมานะบรรพตเลย
บรรพตวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดกัญชาหนึ่งรายหนึ่งคนของกลางใบกัญชาสด น้ำหนักสองร้อยกรัมดาบตำรวจนิพนธ์
พัทลุงทราบบรรพตวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดกัญชาหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางกัญชาสดน้ำหนักสองร้อยกรัม ดาบตำรวจนิพนธ์ปาบอนเลย
ป่าบอนวันที่หกสี่จับกุมผู้ต้องหาชิงทรัพย์ตามหมายจับศาลพัทลุงหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ร้อยตำรวจโทกมล
พัทลุงทราบป่าบอนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาชิงทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนร้อยตำรวจโทกมลบางแก้วเลย
บางแก้ววสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจชินกฤษ
พัทลุงทราบบางแก้ววสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจจินกฤษนครินทร์เลย
นครินทร์สิบหกสี่ปฏิดาบตำรวจสุวิยาน
พัทลุงทราบนครินทร์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสุวิยาน ทะเลน้อยเปลือก
และน้อยวอหกสี่จับกุม ผู้ต้องหาพรบยาเสพติด ชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลาง ยาบ้าจำนวนสองร้อยยี่สิบเจ็ดเม็ด ร้อยตำรวจตรีธนกฤษ
พัทลุงทราบทะเลน้อยวสิบหกสี่จับกลุ่มผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนสองร้อยยี่สิบเจ็ดเม็ดดาบแก้ไขร้อยตำรวจตรีธนกฤษนาขยาดเลย
นากยาตวัดสิบหกสี่จับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายศาลจังหวัดระยอง และจังหวัดพัทลุง ก็ ข้อหาฉ้อโกงและผิดเงื่อนไขศาล สองรายผู้ต้องหาสองคนดาบตำรวจโกติ
พัทลุงทราบนากยาดวสิบหกสี่จับกลุ่มผู้ต้องหาฉ้อโกงและผิดเงื่อนไข กลุ่มประพฤติตามหมายจับสองรายผู้ต้องหาสองคน โคกจะงายเปิด
โคกชะงายวันที่บกสี่ จับกลุ่มพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนหนึ่งราย ผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกลุ่มผู้ต้องหาเสพสารเสพติด ชนิดยาบ้าสามราย ผู้ต้องหาสามคน ของกลาง อาวุธปืนลูกซองยาว หมายเลขทะเบียนเลอะเลือน จำนวนหนึ่งกระบอก ลูกกระสุนปืน ลูกซองขนาดเบอร์สิบสองจำนวนห้านัด ต้นกัญชาจำนวนหนึ่งต้นน้ำหนักประมาณหกร้อยกรัม ร้อยตำรวจตรีสุนทร
พัทลุงทราบโคกจะงายวสิบหกสี่จับกลุ่มผู้ต้องหาพรบอาวุธปืน และพรบยาเสพติด กัญชาและเสพสารเสพติดสี่รายผู้ต้องหาสี่คน ของกลางอาวุธปืนลูกซองยาวจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนกระดาษเบอร์สิบสองจำนวนห้านัดต้นกัญชาจำนวนหนึ่งต้นน้ำหนัก หกร้อยกรัมร้อยตำรวจตรีสุนทรลำปำเลย
และปวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติ ร้อยตำรวจเอกอิทธิพลเลย
พัทลุงทราบลำปางวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกอิทธิพลนางคำเลย พัทลุงทราบนางคำวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดไอซ์และพรบอาวุธปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางไอซ์น้ำหนัก หนึ่งจุดศูนย์แปด กรัม อาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดศูนย์จำนวนหนึ่งกระบอก อาวุธปืน แบบ ประดิษฐ์เองใช้กระสุนขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งกระบอก อาวุธปืนแบบประดิษฐ์เองใช้กระสุนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์จำนวนสิบหนึ่งนัดกระสุนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งนัดกระสุนขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งนัด ดาบตำรวจชำนาญ จากพัทลุงแจ้งผู้บังคับบัญชาข่ายพัทลุงทราบ ผลการวสี่วสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับในข่ายพัทลุงทุกสถานี วงระยะแต่ สิบหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหนึ่ง ยี่สิบศูนย์ศูนย์ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัทลุงสามารถดำรงการติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้ ได้รับรายงานผลการจับกุมดังนี้ กองสืบจับกุมผู้ต้องหา ผิดเงื่อนไขคุมประพฤติตามหมายจับสองรายผู้ต้องหาสองคนสภ.เมืองพัทลุงจับกุมผู้ต้องหาพรบ คอมพิวเตอร์ ตามหมายจับ หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน จับกุมผู้ต้องหาประกอบธุรกิจ สินเชื่อโดยไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนสภ.เขาเจ็ดสนจับกุมผู้ต้องหาประมาทเป็นเหตุให้เพลิงไหม้ หนึ่งรายตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า และเสพสารเสพติดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนเก้าเม็ดสภ.ปากพยูนจับกุมผู้ต้องหาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินอัตราที่กำหนดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนสภ.ตะโหมดจับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางอาวุธปืนยาวขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งกระบอกและจับกุมผู้ต้องหาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล เกินอัตรากำหนดสองรายผู้ต้องหาสองคนสภ.ป่าพยอมจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าไอซ์หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งเม็ดไอซ์น้ำหนัก ศูนย์จุดศูนย์หก กรัมสภ.ศรีบรรพตจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดกัญชาหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางกัญชาสดน้ำหนักสองร้อยกรัมสภ.ป่าบอนจับกุมผู้ต้องหาชิงทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนสภ.ทะเลน้อยจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางยาบ้าจำนวนสองร้อยยี่สิบเจ็ดเม็ดสภ.นากยาจับกุมผู้ต้องหาฉ้อโกง และพรบยาเสพติดตามหมายจับสองรายผู้ต้องหาสองคนสภ.โคกชะงายจับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืน พรบยาเสพติดชนิดกัญชาและเสพสารเสพติดสี่รายผู้ต้องหาสี่คน ของกลางอาวุธปืนลูกซองยาวจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนขนาดเบอร์สิบสองจำนวนห้านัดต้นกัญชาหนึ่งต้นน้ำหนักหกร้อยกรัมสภ.เกาะนางคำจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดไอซ์และพรบอาวุธปืนหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางไอซ์น้ำหนัก หนึ่งจุดศูนย์แปด กรัมอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดศูนย์จำนวนหนึ่งกระบอก อาวุธปืนแบบผลิตเองใช้กระสุนขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งกระบอก อาวุธปืนแบบผลิตเองใช้กระสุนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์จำนวนสิบหนึ่งนัดกระสุนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งนัดกระสุนขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งนัดสภ.อื่นรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหกเปลี่ยน พัทลุงหกทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุงห้าเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสี่เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสามเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสองเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหนึ่งเปลี่ยน จากพัทลุงเลิกวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับพัทลุงดาบตำรวจวีระคงพันธ์วสี่เวรศูนย์สื่อสารจากพัทลุงยี่สิบหนึ่งสาม